สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะถึงคิวของนะคะ เจ้า เอฟ สองแปด กันบ้างนะคะ ตัว เอฟ สองแปด ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ สี่สิบ มิลนะนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเล็กเนาะนะคะ เจ้าตัวจอนะคะ ก็เป็นจอสีเหมือนเดิมค่ะนะคะ คมชัดเหมือนเดิมเนาะ ภายในจะมีสายชาร์จนะคะ มีตัวหน้าจอให้นะคะ แล้วก็มีสายนาฬิกาใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ในกล่องนะ ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ให้เราตัวนี้สามารถตั้งโปรไฟล์เป็นรูปตัวเองได้นะคะ เราลองไปเปลี่ยนดูในระบบได้นะนะคะ ขออนุญาตค่ะ ปัดจากบนลงล่างตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ ทางลัดนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟังก์ชันก่อนเนาะ ตัวนี้ปัดจากบนลงมาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ขอแนะนำนิดนึงตัวนี้นะคะ สามารถกดล็อกหน้าจอได้นะคะนะ หลังจากกดล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วใช้งานฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อปลดล็อกหน้าจอด้วยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปปัดจากซ้ายไปขวานะคะ ตัวนี้จะมีโหมดนะคะ หน้าจอเมนูทางลัดให้นะคะ สามารถกดเล่นได้เลยเนาะ ต่อไปปัดจากล่างขึ้นบนจะเป็นการแจ้งเตือนค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีการแจ้งเตือน Facebook การแจ้งเตือนพวก Twitter ไลน์ พวกนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ปัดจากขวาไปซ้ายนะคะ จะมีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ข้อมูลการรายงานสภาพอากาศนะคะ แล้วก็เรายังสามารถเลือกเองได้ด้วยนะคะ ว่านะคะ เราจะแบบ เอาอะไรนะคะ มาตั้งขึ้นหน้าจออันแรกก่อนเนาะนะคะ ดีค่ะนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะคะ เจ้านาฬิกา เอฟ สองแปด นะคะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ เจ้าตัวนี้หลังจากทำการใส่สายต่ออุปกรณ์ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ชาร์จประมาณสัก สี่ ชั่วโมงด้วยกันเนาะนะคะ เอฟ สองแปด นะคะ จุดเด่นของเขาคือนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหน้าจอแบบเล็กนะคะ เอาใจคนข้อมือเล็กเนาะนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้เรานะคะ ศึกษาดูจากตรงนี้ก่อนนะ เจ้าตัวนี้นะคะ เราสามารถปัดนะคะ หน้าจอจากด้านบนลงมาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ปัดจากซ้ายไปขวาได้จะเป็นโหมดหน้าจอเมนูทางลัดเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ปัดจากล่างขึ้นบนจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ปัดนะคะ จากซ้ายไปขวาตัวนี้ก็เอ่ย ตัวจากขวาไปซ้ายนะคะ ก็จะเป็นนะคะ การวัดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็การจัดองค์ประกอบนะคะ ตัวนี้นะ ใครไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ เรามาดูถึงวิธีการเชื่อมต่อกันบ้างนะ ตัวนี้นะคะ เราจะเชื่อมต่อโดยการที่นะคะ เราเปิดบลูทูธในนาฬิกาก่อนนะคะ เลื่อนจากบนลงมาข้างล่างไปเปิดโหมดบลูทูธแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปยังแอปนะคะ ที่เราต้องการเชื่อมต่อได้เลยนะคะ กดไปปุ๊บนะคะ คุณจะเจอกับพบเจอกับหน้าประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถนะคะ กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย หรือจะสแกนก็ได้ ถ้าจะสแกนสแกนจากทางด้านบนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณต้องการจะกดเพิ่มอุปกรณ์จากในนี้เลย คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้กดไปที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมเปิด จี พี เอส แล้วก็เปิดบลูทูธในมือถือด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค้นหาเจอคำว่า เอฟ สองแปด ตรงนี้นะคะ ให้คุณกดทำการเชื่อมได้เลยนะคะ อย่าลืมดูชื่ออุปกรณ์ด้วยนะคะ ให้มันตรงรุ่นกับนาฬิกาที่เราได้ไปเนาะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเขาจะจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้กดดำเนินการได้เลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้แล้ว ถ้าในกรณีที่นะคะที่รักต้องการจะนะคะ กดเข้าไปเปลี่ยนนะคะ ตัวหน้าจอเนาะนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอของระบบนะคะ แล้วก็สามารถเลือกดูได้ว่าเขาจะมีหน้าจออะไรมาให้เราบ้างเนาะ